ใครที่ตั้งเป้าหมายในปีที่แล้วแต่ว่าทำไม่ค่อยได้กันนะคะเอ็มจะชวนทุกคนนะคะมาทำ New Year's Resolution ในปีนี้กันในเวอร์ชันที่ทำได้จริงนะคะ แล้วก็มีความหมายกับเราจริงๆค่ะ ก็ปีนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาตั้งเป้าหมายนะคะ เพื่อเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นในปีหน้ากันค่ะ Happy New Year ค่ะทุกคน แอมเชื่อเลยว่าปีที่แล้วนะคะ อาจจะมีหลายคนที่ทำตาม goal ไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่า goal เนี่ยมันยากไปขั้นตอนมันไม่ชัดเจนทำตามได้ยาก หรือแม้กระทั่ง goal ที่เราตั้งไว้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกนะทุกคนก่อนที่เราจะไปสู่การตั้ง goal หรือว่าเป้าหมายเนาะอยากจะชวนให้ทุกคนนะคะ มาทำขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองนะคะทำความรู้จักทำความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกับตัวเองเป็นอย่างแรกค่ะ ก่อนที่จะตั้งเป้าหมายตามแบบสิ่งที่ทุกคนบอกว่าดีหรือว่าตามกระแสสังคมหรืออะไรก็ตามเนาะมีคำถามสองคำถามนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนน่ะลองหายใจเข้าออกลึกๆนะคะทำสมาธินะคะ ให้เวลากับตัวเองผ่อนคลายแล้วก็ถามคำถามนี้กับตัวเองค่ะเพื่อค้นหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าชีวิตของเราเนี่ยคืออะไรค่ะคำถามแรกก็คือใครหรือคนแบบไหนที่เราอยากจะเป็น ซึ่งคำตอบเนี้ยมันไม่มีผิดหรือมันไม่มีถูกเลยนะทุกคนมันฟรีสไตล์มากๆเลย และคำตอบของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ และคำถามที่สองก็คืออยากจะมีชีวิตแบบไหน ก็ลองใช้เวลานะคะ นึกภาพเลยก็ได้ทุกคนลองคิดว่าแบบมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรบนโลกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่นะคะ เราอยากจะเป็นคนแบบไหนมีชีวิตแบบไหนนะคะ ก็ใช้เวลาสักพักหนึงเรื่องคุณค่าในชีวิตเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะทุกคนมันเหมือนธงในใจจะปักว่าเราจะเดินทางเส้นทางต่อจากนี้เป็นยังไงนั่นเองค่ะแต่มาได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อ Emotional Agility นะทุกคนมีบทหนึ่งเนี่ยเขาพูดถึงนักเขียนที่เขียนเรื่อง Diary of the Wimpy Kids ค่ะ มีใครรู้จักบ้าง คือเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนที่ดังมากทุกคนเพราะมันตลกมาก ซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็พูดถึงว่านักเขียนคนนี้นะ จริงๆแล้วถ้าเขาทำเรื่องของ Diary of the Wimpy Kid แค่เรื่องเดียวอ่ะแล้วก็ทำ product มาเรื่อยๆหรือเขียนต่ออย่างเงี้ยเขาก็สามารถแบบมีเงินร่ำรวยแล้วก็ใช้ชีวิตสบายๆชิลๆได้เลยอ่ะสิ่งที่นักเขียนคนนี้นะคะ เลือกทำก็คือไปเปิดร้านหนังสือนะคะแถวชุมชนเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเคยเหมือนให้สัมภาษณ์ว่าแบบมันตรงกับคุณค่าของชีวิตแล้วก็ของจิตใจเขานะคะ ก็คือการให้กลับคืนสู่สังคมนั่นเอง ชอบประโยคที่เขาพูดว่า if one kid's life is changed because of this bookstore, he said, then the whole thing is worth it. ถ้าแค่ชีวิตของเด็กคนคนหนึ่งคนเดียวก็ได้ มันได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีเพราะว่าร้านหนังสือเนี้ยทุกสิ่งที่เขาพยายามทุ่มเทมามันก็มีความหมายแล้วอ่าแล้วแบบอินมากทุกคนเนี่ยแหละมันคือความแบบว่าคุณค่าของจิตใจเนาะแต่ถ้าเราได้ใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่าที่เรามีไว้ในใจมันก็คงเป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วธงของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันเลย มันอาจจะแตกต่างกันในทุกคนเลยก็ได้นะคะ มันทำให้เราเนี่ยมีแนวทางของตัวเอง และไม่ต้องเอาชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นๆ เพราะว่าธงของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันค่ะ ก็ part แรกนะคะ คือการค่อยๆคุยกับตัวเองเนาะแล้วก็ทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็มาสู่ part ที่สองนะคะก็คือ New Year's Resolution ในปีนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากการกำหนดเป้าหมายต่างๆเนี่ยให้ตรงกับคุณค่าในจิตใจของเราแล้วใช่ไหมทุกคน สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำ goal ต่างๆนะคะ ให้ชัดเจนแล้วก็ละเอียดเห็นภาพที่สุดนั่นเองค่ะแต่ค้นพบว่าปีก่อนนะบางอย่างที่มันไม่ค่อยเคลียร์เราตั้ง goal แบบกว้างๆมันทำให้เราอะทำตามได้ยาก แล้วก็ goal นั้นนะก็จะ fail ไปในที่สุดนะคะ แต่ว่าความ fail มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเพราะฉะนั้น goal ต่างๆที่แบบเมียก็เอิม fail เหมือนกันก็ไม่เป็นไรค่ะ ปีนี้เราเอาใหม่เนาะเพราะฉะนั้นน่ะขั้นตอนในการตั้ง goal ปีนี้ของแอมนะคะ ก็คือจะทำให้ชัดเจนที่สุดละเอียดที่สุดแล้วก็เห็นภาพมากที่สุดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆที่สามารถใส่ไปได้เนี่ยก็ใส่ให้มันละเอียดที่สุดเลยทุกคนในปีนี้ มันจะได้ทำตามได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่ง New Year's Resolution ปีนี้ของแอมนะคะ goal ต่างๆจะแบ่งออกเป็น ห้า ด้านนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนำไปปรับใช้นะคะกับตัวเองได้เลยนะคะ ด้านที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ personal growth and learning นั่นเองค่ะ จะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ด้านต่างๆในชีวิตนะคะ จะแบ่งเป็นสอง goal goal แรกเนี่ยก็คือการเรียนรู้ skill ใหม่ๆนะคะ สัปดาห์ละ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก่อนหน้านี้ทุกคนเนี่ยเคยอยากจะแบบว่าเฮ้ยเรียนรู้ทุกวันหรือวันเว้นวันใช่ไหมศึกษาเรื่องใหม่ๆ ซึ่งทำไม่ได้ค่ะ หนึ่งสิ่งนะคะที่สำคัญในการตั้ง goal คือเราจะต้องรู้จักตัวเองให้ดีแล้วก็ปรับให้เข้ากับตัวเองค่ะ เพื่อให้เราทำตามได้ง่ายขึ้นนะเนาะคืออย่างตัวอย่างมันก็มีงานนู่นนี่นั่นจิปาถามากมาย มันไม่สามารถแบบโหเรียนได้ตลอดเราก็เลยอ่ะตั้งไปเลยอาทิตย์ละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ปีนี้เป็นปีของการเรียนรู้จริงๆด้านหลักๆที่อยากโฟกัสเนาะก็จะเป็นเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของภาษาค่ะ
อย่างการเงินนะคะได้รับรู้ปีนี้เลยว่าเรื่องของการเงินมันเป็นเรื่องของทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนรวยอะเออ
มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่เราควรจะเรียนรู้ตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ เพื่อชีวิตที่เป็นระบบแล้วก็มีเออเขาเรียกว่าอะไรการ flow อะไรต่างๆที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องด้านภาษานะคะเอาจริงๆปีนี้มี plan ที่จะเรียนต่อใช่ไหมทุกคน ซึ่งสัมภาษณ์ส่วนใหญ่อะมันเป็นแบบภาษาอังกฤษซะเยอะแอมก็เลยมี plan ที่ต้องฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งในเรื่องของพวก conversation ใช่ไหม speaking กับ listening เป็นหลักเนาะแล้วคนก็ถามเยอะมากแบบเยอะจริงๆว่าแบบแอมจะไปเรียนต่อสาขาอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้สมัครเลยค่ะ ยังไม่ได้อยู่ในช่วงสมัครเอาว่าถ้าได้ที่เรียน final เมื่อไหร่เนี่ยจะมาอัปเดตกับทุกคนแน่นอน แต่อย่างที่บอกว่าปีนี้ก็เลยอยากจะฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้นเนาะแต่ด้วยความที่แบบตัวแอมเองแอมรู้ตัวเลยว่าเราเป็นคนที่ตารางงานแบบไม่ไม่ไม่ตรงเวลาเลยอะเขาเรียกว่าอะไรอะว่างไม่เป็นเวลา เช่นแต่มีงานฟรีแลนซ์งานหมอต้องตรวจของค่ายงานแบบต้องอยู่เวรจุกจิกมากมายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงเป็นคอร์สเรียนระยะยาวมันไม่ค่อย work สำหรับตัวแอมเองเนาะ goal ในปีนี้ก็เลยเป็นการปรับหลาย ๆ อย่างให้มันเข้ากับตัวเรามากขึ้นค่ะ แต่ปีนี้เนี่ยแอมก็ได้ไปเจอแอป italki มานะคะ ซึ่งเขาจะเป็นแอปฝึกภาษาที่แอมแนะนำมาก ๆ เลยสำหรับใครที่อยากฝึกภาษานะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามเนาะภาษาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศส ญี่ปุ่นหรือภาษาไทยเองก็มีเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมีกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาษาทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งแอมก็ได้ไปลองเรียนแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการเรียนตัวต่อตัวเลยทุกคนกับ teacher ที่เป็น native speaker หรือว่าอาจารย์เจ้าของภาษาจริง ๆ ค่ะ ที่มันตอบโจทย์เลยนะทุกคนข้อดีคือแอมอะชอบที่ว่าเราสามารถเลือก teacher เองได้เลยนะคะ คือเราก็เปิดเว็บไซต์หรือว่าแอปใช่ไหม search ไปเลยนะคะ ก็จะมีอาจารย์ให้เราเลือกกว่า สามหมื่น คนทั่วโลกเลย ซึ่งแบบเยอะมากๆ เราก็เข้าไปดูประวัติการสอนหรือว่าสไตล์นะคะ ที่เขาแบบแนะนำตัวอะไรเงี้ยชอบคนไหนนะคะ ก็ book จองเวลาได้เลย อันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเป็นข้อดีของเว็บไซต์นี้มากๆนะคะ เราจัดการแบบเลือกอะไรต่างๆ ได้ตามใจเราเองหมดเลยเนาะก็สมมติว่าเราถูกใจอาจารย์คนนี้ใช่ไหมเรากดเข้าไปปุ๊บก็สามารถจองวันที่ที่เราว่างเนาะแล้วก็เวลาที่เราว่างได้เลย สมมุติว่าเรา book วันนี้นะคะ ไปหนึ่งชั่วโมงเนี้ยมันก็จะเด้งราคามาให้ซึ่งราคาคือแบบน่ารักมาก ร้อยห้าสิบ สองร้อย บาทเนี่ยก็เรียนได้แล้วนะคะ ก็จ่ายเป็นครั้งๆได้เลย ก็สามารถเรียนได้เลย ไม่ต้องจ่ายเป็นคอร์สหรือว่าไม่มีอะไรผูกมัดเลยทุกคน อันนี้เป็นข้อดีที่แบบรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับคนที่มีไลฟ์สไตล์แบบแอมมากๆนะคะ เพราะว่าเราสามารถ customize การเรียนของเราเนี่ยได้ตามที่เราสะดวกแล้วก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนตัวแอมเองได้เรียนกับคุณครูมาแล้วเนี่ยคุณครูเขาใจดีมากแล้วเขาแบบ nice มากทุกคน
และแอมเนี่ยก็ได้สอบถามถึงมุมมองของเขาต่อเรื่องเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ถามถึงเทคนิค tips ในการพัฒนาภาษานะคะสำหรับทุกๆคนมาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปตัวอย่างนิดนึงนะคะสัมภาษณ์คุณครูทอมนะคะ teacher ทอมก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยค่ะ
I feel like um, The same way how you can see foreigners try to speak Thai with Thai people, you can take this as an example because Thai people don't judge me for my bad Thai at the <laughs> moment. Same way is it with foreigners. If you see someone and you would like to talk with them and you can just speak a little bit, just try. You will not get disappointed because you will feel like, oh yeah, they would like to understand you.
Could you share some encouragement or advice for people interested in learning with you but um still like hesitant or afraid?
Nothing to be afraid of because we are not in school anymore. Yeah, there's no judgment in terms of grades. I don't give you like any grades at all. And it's all about having fun, playing games together, um, talking about our days, whatever you like to do, and trying to use the language skills that you already have. Yeah, and we build up from there. And no matter which level you have, absolute beginner, yeah, maybe you know only I'm fine, thank you, and you, we can start with this too.
อ่าโอเค จะเห็นว่าคุณครูเนี่ยเขาใจดีใจเย็นแล้วก็ nice มากๆเลยทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังกล้าๆกลัวๆนะ ปีใหม่นี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะคะ อยากให้ลองเปิดใจกันแล้วก็ก้าวออกมาเลยนะคะ มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมกันในปีนี้ค่ะสำหรับแอป italki นี้นะคะก็มีส่วนลดพิเศษมาให้เพื่อนๆเฉพาะช่อง ammriss เท่านั้นค่ะ ใส่โค้ดนี้นะคะ ammriss Y T นะคะ เมื่อซื้อ สิบ ดอลลาร์เนาะก็จะได้ส่วนลด ห้า ดอลลาร์ไปเลยนะคะสำหรับบทเรียนแรกค่ะพิกัดลิงก์นะคะ แล้วก็โค้ดส่วนลดเนี่ยแอมจะใส่ไว้ให้อีกทีนะคะใน description box ข้างล่างเลยค่ะ พิเศษสำหรับ ห้าสิบ user แรกเท่านั้นนะคะ ใครที่ยังกล้าๆกลัวๆนะคะ บอกเลยว่าปีใหม่เนี้ยเป็นโอกาสที่ดีนะทุกคนในการที่จะลองเปิดใจแล้วก็ก้าวออกไปสิ่งใหม่ๆนะคะ การลงทุนเพื่อการเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ ก็ลองไปเรียนตามดูกันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ goal ที่ สอง ของด้านที่หนึ่งเนาะก็คือการอ่านหนังสือค่ะแอมมี goal ไว้เนาะอยากตั้งไว้ว่าอยากอ่านหนังสือให้ได้เดือนละ หนึ่ง เล่มค่ะทุกคน จริงๆ อยากจะตั้งเป็นแบบวันละกี่หน้า แต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเราว่างไม่เป็นเวลาเนาะคือการอ่านหนังสือสำหรับแอมอะมันเป็นเรื่องที่เปิดโลกมากในปีนี้แอมรู้สึกว่าแอมโตขึ้นได้เพราะหนังสือด้วยเป็นส่วนใหญ่ๆเลยอะมันมีหลายคำถามที่เรารู้สึกว่าคนรอบข้างเราอาจจะแบบไม่ get เราหรืออะไรอย่างเงี้ยแอมได้คำตอบจากหนังสือหลายเล่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอะในปีใหม่เนี่ยแอมก็อยากจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะมาส่วนด้านที่ สอง กันนะคะ ก็คือเรื่องของ health mental health แล้วก็ self care นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็น part ที่ปีนี้แบบรู้สึกว่าอืมสุดจะ fail รู้สึกไม่มีเวลาให้ตัวเองและสุขภาพตัวเองเลยนะคะก็คืออย่างนี้ทุกคนก่อนที่จะพูดถึงว่ากูมีอะไรบ้างอันนี้จะบอกว่า
ทุกวันที่แอมตรวจคนไข้อะเจอคนไข้ที่อายุแปดสิบเก้าสิบเยอะมากแล้วคุณยายคุณตาบางคนคือเดินชิวๆมาตรวจคุยกับหมอเฮฮาอย่างเงี้ยมักจะถามเขาตลอดเลยนะว่าเคล็ดลับของการมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนคืออะไรเอาจริงป่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนไข้อะมันจะตอบว่าอะไรปะ
ทำสวนคุณลุงคุณป้าเขาจะแบบทำสวนแล้วก็เหมือนปลูกต้นไม้ทำงานบ้านแล้วก็ไปออกกำลังกายไปเดินเล่นอะไรเงี้ยซึ่งเขาดูเป็นคน active อะไม่ใช่แบบมีเขาเรียกว่า sedentary lifestyle หรือว่าแบบนอนเป็นผักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะก็อยากจะมีอายุมากขึ้นแล้วก็สุขภาพดีไปด้วยไม่อยากจะแบบยิ่งแก่ยิ่งแบบปวดหลังปวดขาหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรเยอะแยะเนาะอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นมันคือการที่เราทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อตัวเราในตอนนี้แล้วก็อนาคตนั่นเองโอเค goal แรกคือการออกกำลังกาย ซึ่งแบบปีนี้คือ fail มากทุกคน ปีหน้านะคะก็จะตั้งไว้แล้วว่า สามสิบคูณสามออกกำลังกาย สามสิบคูณสาม คืออะไร สามสิบ นาทีให้ได้ สาม วันต่อสัปดาห์นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราขอร้องทำให้ได้สักทีเถอะบางทีมันทำงานจนมันเหนื่อยเนาะมันก็เออนั่นแหละนอน Goal ที่ สอง คือการนั่งสมาธิทุกวันวันละ สิบ นาทีค่ะ ซึ่งจริงๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยแอมตั้งไว้ ห้า นาทีแอมยัง fail เลยทุกคน แต่แต่แต่แอมจะบอกว่าช่วงไหนที่แอมสามารถนั่งสมาธิได้ต่อเนื่องอะแอมรู้สึกว่าแอมมีสติมากขึ้นนะ
ทุกวันนี้ชีวิตเราก็จะมีสิ่งเร้าเนาะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ปัญหาต่างมากระทบใช่ไหมปกติเราก็จะตุ้มตุ้มตอบสนองไปเลยเช่นเรื่องที่ทำให้เสียใจเราก็จะร้องไห้เลยทันทีหรือเราจะมี reaction กลับทันทีใช่ปะแต่ว่าช่วงที่แอมนั่งสมาธิตลอดต่อเนื่องอะ
แอมรู้สึกว่าเรามีสติมากขึ้นจริงๆนะในการที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง action บางอย่าง response บางอย่างเนี่ยเราไม่ได้แบบหวั่นไหวไปกับสิ่งเร้าหรือว่าเออสิ่งที่มากระทบขนาดนั้นแล้วอะเหมือนสมมติว่ามันมีสิ่งมากระทบเราปึ้งใช่ไหมเราเหมือนขยาย gap เวลาในการที่จะ take time อะเออค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจ มันเป็นช่วงเวลาที่แอมรู้สึกดีมากในการนั่งสมาธิแล้วก็ตกตะกอนแล้วก็มีสมาธิมีสติได้ แต่ว่าทำไม่ได้ระยะยาว Goal ที่ สาม ก็คือการใช้สกินแคร์ดูแลผิวต่างๆ อย่างสม่ำเสมอค่ะคำว่าสม่ำเสมอเป็นที่แบบยากมาก คือจริงๆ ปีนี้แอมดูแลตัวเองมากขึ้นนะอ่ะ นิดนึงปะล่ะเออก็ <laughs> เรื่องของผิวอะทุกคนมันคือความสม่ำเสมอ จริง ๆ ภาพรวมก็ดีขึ้นนะ แต่ปีนี้จะดีมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ก็ความต่อเนื่องทุกวันคือสำคัญ สิ่งที่แอมขาดไม่ได้นะสำหรับปีนี้ที่จะใช้ให้ครบจริงๆ คือหนึ่ง sunscreen กันแดดทุกวันห้ามขาดสอง moisturizer บำรุงผิวห้ามขาด และสามนะคะก็คือเรื่องของ retinol ค่ะ retinol เนี่ยอยากจะพยายามใช้ให้ได้ทุกวันนะกำลังพยายามอยู่ แล้วก็สี่นะคะก็คือเอ่ออ๋อพวก Benzac หรือว่ายาพวก maintain เรื่องสิวอะไรประมาณนี้ อื่นๆนะคะ ก็อาจจะปรับไปตามแต่ละช่วงที่มีปัญหาสิวหรือปัญหาผิวอะไรช่วงนั้นค่ะ ด้านที่ สาม นะคะของชีวิตแล้วก็คือเรื่องของ finance หรือว่าการเงินนั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่าการเงินส่วนบุคคลอ่ะมันเป็นอะไรที่ให้ความสำคัญจริงๆในปีนี้แต่ก็ยังเป็นแบบมือใหม่ baby มากๆทุกคนอ่ะมีอย่างหนึ่งที่แอมอยากจะพูดถึงกับทุกคนก็คือเรื่องของการ ดี ซี เอ นะแอมเพิ่งรู้จักคำนี้เมื่อต้นปีนะคะที่ผ่านมานั่นเอง ดี ซี เอ คือ Dollar Cost Average ค่ะมันคือการลงทุนแบบสม่ำเสมอในสินทรัพย์หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งเช่นสมมตินะแอมจะลงทุนกองทุนในวันที่ หนึ่ง ของทุกเดือน fix ไปเลยอย่างเงี้ยมันเป็นการที่ลงทุนจ่ายไปเลยซื้อกองทุนมา โดยไม่สนว่าราคาสินทรัพย์นะตอนนั้นอะจะสูงหรือจะต่ำหรือจะเป็นยังไง การตลาดในตอนนั้นจะเป็นยังไง เราแค่ซื้อซ้ำๆวันที่ หนึ่ง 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 เป็นเหมือนกับการเฉลี่ยเหมือนถัวเฉลี่ยทุกคนนึกออกปะว่าแบบโอเคฉันจะซื้อแล้วก็หารเฉลี่ยเพราะฉะนั้นมันการซื้อที่ราคาเนี่ยก็จะเป็นการลดผลกระทบนะคะ จากความผันผวนของตลาดนั่นเองค่ะ อย่างตัวแอมเองนะ วันที่ หนึ่ง ของทุกเดือนนะมันจะเป็นวันที่แอมมาเคลียร์เรื่องการเงินอยู่แล้วนะคะ ทั้งการแบบจ่ายบิลบัตรเครดิตบิลต่างๆที่ต้องจ่ายเนาะหรือว่าค่าโทรศัพท์การจัดการบัญชีรายรับรายจ่าย หรือให้พ่อแม่หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ดี ซี เอ ไปทุกวันที่ หนึ่ง ของทุกเดือนนั่นเองค่ะ ใครสนใจก็สามารถไปศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ แต่ก็ยังเป็นมือใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะด้านที่ สี่ ของชีวิตก็คือเรื่องของ relationships นั่นเองค่ะอืมพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ก็อย่างที่หลายคนจะรู้หรือว่ายังไม่รู้นะคะยังไม่ได้มีเวลามาอัปเดตกับ YouTube จริงจังเลยทุกคน ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่กลับมาโสดอีกครั้งนะคะ ทุกคนก็เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่า happy กับตัวเองมากขึ้นนะ มีหลาย ๆ อย่างที่อยากรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะมี relationship ความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองมากขึ้นนั่นเอง ปีนี้เลยนะ สิ่งสำคัญคือแอมไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนแอมบ้าง แต่รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยดีกับตัวเองเลย ยกตัวอย่างเช่น คนอื่นทำผิดอะเราให้อภัยคนอื่นง่ายกว่าตัวเราเอง ถ้าตัวเราทำผิดอะเราจะโกรธอะดิ่งออกชกหัวแบบว่าทำไมแกทำอย่างนี้อยากจะบีบคอ ซึ่ง ให้อภัยตัวเองบ้าง สงสารตัวเองบ้างแบบว่าปลอบมันบ้าง หรือบางทีมันทำดีก็ชมมันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ปีนี้อยากกลับมาสู่ตัวเองจริง อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง อยากพูดได้เต็มปากว่าแบบปีนี้ฉันเป็นเพื่อนรักกับตัวเองจริงๆนะ เราจะประคองเดินไปในชีวิตที่เราอยากเป็นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเนาะ เรื่องที่สองคือ relationship กับคนสำคัญเพื่อนแล้วก็ครอบครัว ปีนี้แอม happy กับคนที่อยู่ในวงโคจรด้านในของแอมมากๆเลย ทั้งเพื่อนที่กลับมาสนิทกันหรืออะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเขามีความสำคัญกับแอมมากอ่ะอืมคนไหนที่เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราขนาดนั้นเราก็อาจจะขยับไปอีกวงโคจรหนึ่งที่มันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เกลียดกันแต่เราแค่โอเคมันคือระดับนี้นะ ส่วนคนที่สำคัญมากๆก็เข้ามาระดับนี้นะ ปีนี้แอมอยากจะจัดเหมือนเขาเรียกว่า prioritize ความสำคัญเนาะของแต่ละคนก็คือจัดลำดับอะทุกคนนึกออกปะแอมค้นพบปีนี้ว่า relationship ความสัมพันธ์มันมันต้องเป็น two way อะมันคือความสัมพันธ์แบบไปกลับ เช่น เราให้ความสำคัญกับเขาเขาให้ความสำคัญกับเรากลับอะไรเงี้ย people pleaser จะเข้าใจคำนี้ดีเวลาที่เราให้อะไรไปแล้วไม่มีคนเห็นคุณค่ามันรู้สึกมันแบบ so bad อะมันรู้สึกแย่มากปีนี้แอมเลยอยากจะกลับมาจัดอะไรบางอย่างในปีนี้มากขึ้นนะเพื่อให้ใจมันไม่ down อีกแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ถูกทำลายหรือว่าเสียใจจนเกินไปนั่นเอง ต่อมาด้านที่ ห้า นะคะ ก็คือด้านของ social impact แล้วก็ giving back ค่ะผมบอกเลยนะมันต้องมีอย่างหนึ่งที่คิดว่าหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกัน ตั้งไว้แล้วทำได้ยากมาก คือไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรมันคือเรื่องของการบริจาคของ
แอมตั้งไว้ทุกปีว่าแอมจะบริจาคของอะทุกคนจะเก็บทุกอย่างเอาไปบริจาคอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยอะมันยากขนาดนั้นเนาะนั่นแหละด้วยความที่มันต้องเก็บของไง เราก็เลยไม่ได้ทำสักทีนะคะ แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไรปีนี้ก็อยากจะบริจาคของมากขึ้นนะคะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำคอนเทนต์ดีๆให้กับสังคมนั่นเองค่ะหุยตอบแล้วดูดังงามป้าแต่จริงๆนะแอมมาอาจจะคล้ายๆกับต้นเรื่องที่นักเขียน Diary of the Wimpy Kid เขาพูดอะคือแอมมาเหมือนกันเลยแอมก็จะทำคอนเทนต์ปีนี้อาจจะทำในรูปแบบของ Shorts นะคะ ตาม Instagram หรือว่า TikTok มากขึ้นไป follow กันได้นะทุกคนบางทีแอมทำเรื่องของ mental health หรือเรื่องของ skin care beauty อะไรเงี้ยเราแค่มีคอมเมนต์หนึ่งมาบอกว่าได้ประโยชน์อะไรบางอย่างจากคลิปนี้แบบ happy มากทุกคนรู้ป่ะแอมแบบตัวลอยอะจริงๆนะแอมชอบอะไรแบบนี้มากก็อยากจะทำคอนเทนต์ดีๆให้มากขึ้นนะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ ให้ช่อง ammriss ด้วยนะคะอ่ะ tie-in ขายของอืมจบ <laughs> กด subscribe ยังกดเลยตอนนี้ด่วน โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับ New Year's Resolution ในปีนี้นะคะกับ ห้า part ในชีวิตของแอมเนาะแล้วก็วิธีการที่แอมคิดว่าจะทำให้เราเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายนะคะ ที่เป็นตัวเราจริงใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตรงกับคุณค่าในชีวิตของเราจริงค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์อะไรต่างๆไว้ได้นะคะ มาพูดคุยกันนะเดี๋ยวแอมก็จะมาอ่านแล้วก็มาตอบนะ ชอบอ่านคอมเมนต์มากทุกคนอ่ะโอเคค่ะ ก็ขอให้ปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นปีที่น่ารักแล้วก็ใจดีกับทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะหวังหรือตั้ง goal ไปในทิศทางไหนรูปแบบไหนเนี่ยก็ขอให้สำเร็จในทุกๆ goal เลยค่ะแล้วก็จะมาค่อยๆพยายามไปด้วยกันเนาะทุกคน และสำหรับใครที่อยากฝึกภาษานะคะ ก็เลิกรอแล้วก็ลงมือทำนะวันนี้ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมไปกดดูโค้ดส่วนลดแล้วก็ลิงก์นะคะ ที่แอมใส่ไว้ใน description box ข้างล่างด้วยนะคะทุกคน และใครเนี่ยตั้ง goal อะไรไว้บ้างในปีนี้เนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันค่ะ วันนี้แอมไปกันก่อนแล้ว บ๊ายบาย